สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะคลิปนี้ทำ Pick a Deck Pick a Card Reading กันบ้างนะคะ ในหัวข้อมีใครแอบส่องคุณไหมนะคะ มีใครแอบส่องคุณไหม มีไพ่ให้เลือก2กองด้วยกัน อันนี้กองแรกนะคะ สีฟ้า อันนี้กองที่2นะคะอ่ะทำสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่เลยนะคะ เลือกแค่กองเดียวนะโอเค ถ้าเลือกได้แล้วหมอน้องเก็บอีกกองหนึ่งขอกองแรกก่อนนะคะ มีใครแอบส่องคุณไหมมีใครแอบส่องคุณหรือมีใครแอบส่องเราไหม2 3 4มาน้องเปิดไพ่8ใบนะ5 6 7 8กองแรกแทนแทนแทนกองแรกมีใครแอบส่องไหมเด็กถือดาบแน่นอน เด็กถือดาบก็เป็นไพ่ของการ spy นะคะ เด็กถือดาบแน่นอนมีคนแอบส่องคุณ อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่ชอบแบบอยากรู้อยากเห็นอะไรประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูก่อนเนาะว่าเป็นอะไรไพ่ The Sun เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีโปรไฟล์ดีนะคะ มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ก็ได้นะเด็กถือถ้วยมีแนวโน้มว่าจะกินเด็กอะไรแบบนี้แน่นอนนะคะ เด็กถือถ้วยคนคนนี้แอบชอบคุณอะอายุน้อยกว่าแอบชอบคุณนะคะ Queen of Pentacles เขารู้สึกว่าคุณเป็นไอดอลหรือเป็นอะไรที่ดูมีค่าอะไรแบบนี้กับเขาเหลือเกินเนาะAce of Wands เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะคะ หรืออยากได้โอกาสที่จะมาพูดคุยอะไรแบบนี้ก็ได้ไพ่สามถ้วยไพ่สามถ้วยเนี่ย Judgment แล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วย โอ้ยคนคนนี้รูปร่างหน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่ แต่หมอน้องมองว่าเขาอยากผูกมิตรกับคุณนะ หรืออยากคืนดีกับคุณก็ได้ถ้าคุณมีใครที่เป็นลักษณะแบบนี้ Judgment เป็นคนเก่าๆนะคะ ที่อาจจะเคยทำความผิดอะไรหรือเปล่านะคะ และณจุดนี้ก็รู้ตัวแล้วนะคะรู้ตัวแล้วทางบ้านให้อภัยแล้วนะ คิดที่จะอยากกลับมาก็ได้อะไรแบบนี้นะคะก็เอาเป็นว่ามีคนแอบส่องคุณนะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี แต่งตัวดีเลยทีเดียวบุคลิกภาพดีนะคะต้องการโอกาสหรือไม่ก็ต้องการถ้าไม่ใช่คนที่คุณรู้จักมาก่อน มองว่าต้องการ make friend หรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรกับคุณนะคะแต่ทีนี้มันขึ้น judgment อะมีโอกาสเป็นคนเก่าๆคุณได้เนาะพลังงานที่หมอน้องเห็นก็คือมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ กุมเมถุนตุลนะ อันนี้ แล้วก็พฤษภกันมังกรนะคะ อันนี้คือกองแรกนะ ใครจะดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวเลื่อนขวาแล้วก็ด้านบนเป็นโปรไฟล์หมอน้องก็จะมี แอปบ้านเขียวนะคะมีอยู่2ช่องทางด้วยกัน อันไหนอันใดอันหนึ่งที่เข้ามาได้ก็ลองดูนะคะ ถ้าอันหนึ่งไม่ได้ก็ลองเข้าอีกอันหนึ่งนะคะ มีคนแอบส่องเราไหมกองที่2แล้วนะ กองที่2เปิดไพ่ทั้งหมด8ใบด้วยกันนะคะ กองที่2ดูซิว่าจะ น้อยหน้ากองแรกหรือเปล่าว้าว Lovers ใบแรกมาถึงคนรักเลยนะคะไพ่ Queen of Swords <laughs> ไพ่ Nine of Pentacles ไพ่7ดาบคนที่แอบส่องคุณเนี่ยนะมันจะอาจจะเป็นคนรักของคุณเองก็ได้นะคะเหมือนเขาไม่ค่อยไว้ใจอะไรคุณน่ะเนาะ หรือก็อาจจะเป็นแบบ กิ๊กเกิ๊กคุณอะไรอ่ะบางคนนะคุณอาจจะแอบทำอะไรแอบซ่อนหรือเปล่าแล้วก็คุณก็ไปเหมือน <laughs> ไม่บอกเขาไม่บอกความจริงอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ เอาคนนี้เห็นไหมถ้าเป็น lover ของคุณนะเขาอยากหยุมหัวคุณแล้วเนี่ยเห็นไหมไพ่ Queen ถือดาบเนี่ยนะคะ ดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคาดหวังจริงจัง นะในช่วงเวลานี้คุณอาจจะทำตัวเหมือนคนโสดหรืออะไรก็ได้แล้วมันก็เลยทำให้เขามันค่อนข้างที่จะอยากจับผิดคุณนะคอยจับผิดคุณนะคะคนคนนี้มีใจให้กับคุณถ้าไม่ใช่ lover ไม่ใช่คนรักก็มองว่าเป็นคนอยู่ในรักทางเลือกอะไรของคุณนี่แหละนะคะมีคนที่มาชอบมาหลุมรักตกหลุมรักคุณนี่แหละ Queen of Pentacles เขาเห็นคุณค่าของคุณมากเลย Two of Wands เป็นคนที่ จับตามองคุณอยู่ส่องคุณอยู่หรืออยู่ไกลจากคุณในช่วงเวลานี้ก็ได้อยู่ไกลก็เลยแบบมาดูซิว่าพฤติกรรมของเราเป็นยังไงบ้างอัศวินถือดาบเป็นคนพูดจาโผงผางอะไรประมาณนี้ไพ่ Strength นะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งแล้วก็อาจจะดูมีอะไรบางอย่างที่ชอบ แสดงความเหนือกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้ดูมีอำนาจวาสนา <laughs> เนาะ ชอบสั่งชอบสอนอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่ Strength ขึ้นมา ดูเข้มแข็งดูแบบอดทนเก่งอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็จะเป็นคุณผู้หญิงที่ดู strong แข็งแรงเข้มแข็งอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นมาเป็นผู้หญิงสวยคนหนึ่งที่ยืนรูปหัวสิงโตอยู่นะคะ Wonder Woman อะไรแบบนี้ไปเลยเนาะอ่ะก็เอาเป็นว่า กองสองก็ส่องนะคะ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยส่องแน่นอนแล้วก็ส่องไม้เท้าเนี่ยส่องเป็นการเหมือนจับผิดมาดูว่าเราไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้หรือเปล่าหรือเรามีใครแอบซ่อนอะไรนอกเหนือจากเขาหรือเปล่านะประมาณนี้นะคะ โอเคมีพลังงานราศีสิงห์เด่นนะกุมเมถุนตุล พฤษภกันมังกรนะคะ ราศีเมถุนเด่น ฮะกลุ่มเมถุนปนไปแล้วนะเอาประมาณนี้เนาะอ่ะ โอเคค่ะอยากดูดวงส่วนตัวเลื่อนขวาเลยด้านบนก็จะเป็นช่องทางการติดต่อเป็นบ้านเขียวนะคะ บ้านเขียวแล้วก็ จะมี2ช่องทางอันใดอันหนึ่งไม่ได้ก็ลองไปเอาอีกอันหนึ่งนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกดเฟซกดแชร์กับหมอน้องด้วยกด repeat ให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะรักษาสุขภาพด้วยนะคะคุณและสวัสดีค่ะ